กรณีปืนลั่น อันนี้เกิดขึ้นมาสดๆร้อนๆเลยใช่ไหมเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
อ่า เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็เป็นที่มาของช่วงเย็นของวันจันทร์เนี่ยคุณบุราฮะตลาดหลักทรัพย์เนี่ยช้าไปประมาณสักหนึ่งชั่วโมงในแง่ของการสรุปเขาเรียกว่ามูลค่าการซื้อขายในในวันนั้นนะ
อืม
เราได้เห็นชัดนะฮะตั้งแต่เว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์เว็บไซต์ของ Settrade เองนะฮะเมื่อวันจันทร์เนี่ยต้องบอกว่าใช้เวลาช้ากว่าเดิมประมาณหนึ่งชั่วโมงนั่นเองนะครับนะฮะ
ก็เรื่องนี้นะครับเปิดเผยโดยคุณรองรักพนาปวุฒิกุลรองผู้จัดการหัวหน้าสายงานกฎหมายและหัวหน้ากลุ่มงานเลขานุการองค์กรและกำกับองค์กรตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือว่าตลท.ก็เปิดเผยนะครับกรณีเมื่อวันที่ สี่ มีนาคมที่มีการเปิดให้ซื้อขายหุ้นบริษัท JKN Global Group จำกัดมหาชนหรือว่า JKN และบริษัท Milcon Steel จำกัดมหาชนหรือว่า MILL เป็นระยะเวลา ยี่สิบห้า นาที ทั้งที่อยู่ระหว่างห้ามซื้อขาย
อืม
หลักทรัพย์ชั่วคราวหรือว่าการขึ้นเครื่องหมาย SP เนื่องจากว่าทั้งสองบริษัทก็ไม่ได้ส่งงบการเงินตามเงื่อนไขที่ทางตลาดหลักทรัพย์กำหนดเอาไว้นะครับก็จึงมีการขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ พี แต่การปลดล็อกเครื่องหมายดังกล่าวนั้นเกิดจากความผิดพลาด ของระบบจับคู่คำสั่งซื้อขาย หรือว่า เอ็ม เอ็ม อี ของทาง NASDAQ ซึ่งก็เป็นระบบการซื้อขายใหม่ที่ตลาดหลักทรัพย์นั้นได้นำมาใช้งานมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา นอกเหนือจากการเป็นความผิดพลาดของระบบจับคู่คำสั่งซื้อขายดังกล่าวแล้วเนี่ยก็ยังเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อนของเจ้าหน้าที่ตลาดหลักทรัพย์ที่ต้องการเปิดระบบคำสั่งซื้อขายแค่หุ้นของบริษัท Powerline Engineering จำกัดมหาชนหรือว่า พี แอล อี ที่เดิมนั้นถูกแขวนเครื่องหมาย SP ตามเงื่อนไขเดียวกับ JKN และ MILL นั่นคือไม่สามารถส่งงบการเงินได้ทันตามกำหนดอย่างไรก็ดีกรณีของ พี แอล อี ก็คือ Powerline หรือหลายคนนะฮะโดยเฉพาะพวกที่อยู่ในตลาดมานาน
อือฮึ
จะคุ้นหูกันดีหุ้นเปิ้ลเนี่ยนะ
อ่าคุณเปิ้ล
คือเปิ้ลเนี่ย
ครับ
ส่งงบช้าแต่ก็ส่งมาแล้วเมื่อส่งมาตลาดจึงจะปลดเครื่องหมายให้แต่พอจะปลดเครื่องหมายเปิ้ลเนี่ย
อืม อ่า ครับ
ระบบที่เรียกว่าเป็นระบบ NASDAQ ที่ตลาดหุ้นเราเอามาใช้ตั้งแต่เมื่อช่วงกลางปีที่แล้วเนี่ยมันก็ตั้งคำถามกับเจ้าหน้าที่ว่านอกเหนือจากเปิ้ลแล้วจะปลดหุ้นอื่นๆด้วยหรือไม่
อือฮึ อ่าครับ
อ่า ซึ่งในทางปฏิบัตินั้นเนี่ย
อือฮึ
นะฮะเราก็ไม่ทราบแน่ชัด
ครับ
ว่ามันมีการถามการตอบกันอย่างไร
อ่า
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะฮะที่เป็นที่ประจักษ์นั่นเองก็หมายถึงว่าเมื่อระบบมันถามเจ้าหน้าที่ก็ตอบไปว่าปลด
อือฮึ <laughs> ว่าปลดเออ
เออไอตอบอย่างไรนั้นเนี่ยผมไม่ทราบนะแต่ว่าในทางปฏิบัติแล้วก็คงจะต้องตอบกลับไปว่าปลดพอปลดปุ๊บมันเลยปลดทั้งยวงเลย
ครับอ่าฮะอ่าฮะ อือฮึ อ๋อไม่ใช่แค่หุ้นเปิ้ลอย่างเดียวนะ
อืม
มันมี JKN ไปด้วยมี Milcon Steel ไปด้วยแล้วก็มีอีกหุ้นหนึ่งก็คือกุนทรเคอร์บี้หรือว่า เค เค ซีไปด้วยในวันเดียวกันนะครับ
อืม ซึ่งก็ภายหลังนะครับ ตรวจสอบพบธุรกรรมการซื้อขายหุ้น JKN Milcon และ Milcon War เจ็ด
ครับ
คือพอมันปลดเนี่ยมันก็จะปลดตัวที่เกี่ยวข้องด้วยทั้งกระดาน
อา
Foreign ทั้งตัว Warrant
ครับ
นะฮะ
อือฮึ
กระดาน เอ็น วี ดี อาร์ ก็ปลดหมดใช่ไหม
อาใช่
งั้นมันก็มีธุรกรรมที่เกิดขึ้นในตัว JKN MILL และ MILL War เจ็ด ทั้งนี้ทางตลาดหลักทรัพย์มีการประชุมร่วมกับโบรกเกอร์สมาชิกนะครับว่าตลาดหลักทรัพย์มีความจำเป็นต้องดำเนินการขอยกเลิกธุรกรรม นะฮะหรือว่าการทำรายการดังกล่าวทั้งหมด
อือฮึ
โดยที่ตลาดหลักทรัพย์จะมีการพูดคุยกับโบรกเกอร์สมาชิกเพิ่มเติมในส่วนของแนวทางในการเยียวยาความเสียหายที่เกิดขึ้น ทั้งนี้มูลค่าการซื้อขายของทั้งสามหลักทรัพย์นะครับที่หลุดลอดเข้ามาซื้อขายในระยะเวลา ยี่สิบห้า นาทีนั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
อือฮึ
หก ล้านบาท
ครับ
ซึ่งก็ถือว่าตรงนี้โชคอย่างดี
อืม
ที่มันไม่สูงมาก
อา
ธุรกรรมมันไม่ได้แผ่วงกว้างออกไป
อาใช่
นะฮะสักเท่าไหร่นัก
ครับ
ผมว่านักลงทุนเองก็งงๆนั่นแหละ บอกเฮ้ยจริงหรือเปล่าเนี่ย
<chuckles> มายังไง เออจู่ๆเออ
เจ เคเอ็น ยังไม่ได้ส่งงบเลยนี่ ทำไมกลับมาซื้อขายได้เฮ้ยมิลคอน
อือฮึ
มันก็อารมณ์เดียวกันนะงั้นมูลค่าเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ
ครับ อา
หก ล้านบาท อย่างไรก็ดีทางตลาดหลักทรัพย์ยืนยันว่าจะไม่ปล่อยให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก
อืม
โดยหลังจากนี้จะมีการเข้าหารือกับทีมของ NASDAQ ผู้เป็นเจ้าของระบบเพื่อเรียนรู้และทำความเข้าใจระบบให้มากขึ้น
อืม
เอาละว่ากันไปความผิดพลาดมันก็
ครับ
เกิดขึ้นได้
อาๆครับ
นะฮะแต่ก็อาจจะต้องดูนิดหนึ่งเพราะด้วยความที่เป็นหน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องโดยตรงนะฮะเป็นตลาดหลักทรัพย์พอผิดพลาดมาแบบนี้เนี่ย
อือฮึ ครับ
หลายคนเขาก็ตั้งคำถามเอาว่าเอ๊ะไอ้เทคโนโลยีที่มีการนำเอามาใช้หรือมีการพัฒนาขึ้นมาเนี่ย
ครับ
มันไปไกลเกินกว่าที่บุคลากร
อือฮึ
ของตลาดจะ support ได้หรือไม่ผมไม่ได้มองเอ่อว่าอาจจะมันจะถึงขั้นว่าไม่สามารถ
อืม
support ได้แล้วนะคือ
อือฮึ
บุคลากรตลาดหลักทรัพย์ก็ต้องบอกว่าล้วนแล้วแต่เป็นผู้มากด้วยความสามารถทั้งสิ้นแต่ทีนี้ความเผลอเรอ
ครับ อือฮึอือ
อาจจะต้องดูนิดหนึ่ง
อืมๆครับ
นะฮะมันก็เสียชื่อนะแต่ทางตลาดก็ยืนยันแล้วว่าหลังจากนี้จะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกอย่างแน่นอน
อา อ่าอันนี้ก็เป็นคำยืนยันจากตลาดหลักทรัพย์นะก็ ยี่สิบห้า นาทีนะ
อืม
ที่อ่าเขาเรียกว่าปลดล็อกตัวของ JKN MILL แล้วก็ MILL ตัวของ Warrant เจ็ด นั่นเองนะครับ ยี่สิบห้า นาทีนะครับ